Toyota Hilux Vigo 2.5 J Extra Cab ปี 2012 จดทะเบียนปี 2013 นะครับ สีขาว สีขาวหน้าแชมป์ สีสวยทั้งคัน รถไม่มีชนนะครับ ทะเบียนโคราช ล้อกระทะเดิม ยางบริดจสโตนปี 2023 ครับ สี่เส้น ใหม่ๆ นิ่มๆ กระจกหน้าโลโก้โตโยต้านะครับ อาจจะไม่เห็นนะ เห็นไหม นี่ไงเห็นอยู่ ภาษีปี 68 เดือนมิถุนายนนะครับ ยังไม่ขาด สีขาวสวยทั้งคันนะครับ ไม่เคยเสริมแหนบ ไม่เคยบรรทุกหนัก ฝาท้ายเปิดปิดง่าย ท้ายสวยนะครับ ไม่มีชนนะครับ เม็ดอาร์ครอยพับอยู่ครบนะครับ เปิดง่ายปิดง่ายนะครับ คัสซีสวยไม่มีสนิม ยางอะไหล่มี รถคันนี้เดิมเป็นรถของศูนย์บริการโตโยต้านะครับ มันจะถูกติดสติกเกอร์มา แล้วก็สติกเกอร์ของรถ mobile service แล้วมันก็ถูกแจ้งเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีตามที่ติดสติกเกอร์มา แล้วก็บางชิ้นก็มีพ่นสีมานะครับ มันก็เลยกลายเป็นรถกลับสีนะครับ แต่เดิมโรงงานแล้วรถเป็นสีขาวนะครับ พอออกมาจากบริษัทแล้วก็เอามาเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ แต่รับประกันว่ารถไม่มีชนนะครับ นี่ครับดูห้องเครื่องได้เลย ห้องเครื่องสีเดิมนะครับ คานเดิม ตัวเลขชัดนะครับ LR อยู่ครบ เพจไม่เคยแกะ ห้องเครื่องไม่เคยทำสีนะครับ เห็นไหมครับ ฝากระโปรงด้านในนี่เป็นสีขาวเดิมนะครับ ฝาเดิมนะครับ นี่บอกกันตรงๆเลยนะครับ ไม่ได้เลวร้ายอะไรครับ แค่รถ ถูกทำสีเป็น สีของรถ mobile service เฉยๆครับ มันเป็นรถของศูนย์ Toyota ครับ มันต้องดีแน่นอนครับ ไม่ใช่รถ ชาวบ้านทั่วไปนะครับ ที่ ต้องเอาไปบรรทุกอะไรพวกเนี้ย อันนี้มันแค่บรรทุก เครื่องมือ ออกไปดูแลรถตามบ้านนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก เครื่องนี้สวยสะอาดมาแบบนี้เลยนะครับ น้ำยาหล่อเย็นแดงๆ แน่นอนว่ามันต้องเป็นน้ำยาแท้แน่นอนครับ ภายในเป็น สีเทานะครับ แผงประตูเดิมกระจกมือหมุนตามรุ่นนะครับ เป็นรุ่น J นะครับ หมุนง่ายนะครับ ขึ้นลงง่าย เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าเดิม มีรอยนั่งนิดหน่อยนะครับ ไม่ขาด พวงมาลัย3ก้านเดิมครับ แน่นเปี้ย วิทยุเดิม เปิดได้นะครับ เสียงดี มี USB นะครับ เกหน้าเปิดปิดได้ ไม่มีแตกนะครับ ล็อกได้ นี่ mobile service นะครับ ภายในเดิมๆครับ ไม่ 87,000 กิโลครับ แท้จากศูนย์นะครับ หลังคาสวยสะอาดนะครับ เบาะแคปตึงเปี้ย อันนี้คือทำให้ใหม่นะครับ เบาะแคป เครื่องมือแม่แรงมีครบนะครับ แม่แรงมีนะครับ เครื่องมืออยู่ช่องโน้นนะครับ มีแน่นอนครับ ข้างในนี้เดิมๆนะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ คันเกียร์ ดูคันเกียร์ แน่นๆ แน่นๆครับ เบรกมือตึงๆนะครับ แผ่นบังแดดแน่นเปี้ยนะครับ ไม่มีหย่อนมีคล้อยนะครับ สตาร์ทนะครับ เสียงเครื่องยนต์ตอนสตาร์ทนี่เพราะมากครับ ไม่มีสะบัด ไม่มีเคาะ ไม่มีเคกนะครับ สตาร์ทง่ายนะครับ ที่วางแก้วไม่หักไม่แตกนะครับ ช่องแอร์ เนียนๆ ไม่มีแตกไม่มีหลวมนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆ เสียงเพราะๆนะครับ ไอไม่มีอยู่แล้วครับ ไม่ต้องกังวลถ้าใช้วีโก้นะครับ ไม่แค่ 80,000 พูดแล้วเพจไม่แก่ เสียงเครื่องยนต์นิ่มๆเนียนๆนะครับ เสียงแอร์ตัดต่อเพราะมาก เย็นเจี๊ยบนะครับ ปิดฝากระโปรงนะครับ ไม่มี remap ไม่มีทำอะไรเกี่ยวกับ กล่องเลยนะครับ ดูควันก็ได้ครับ มีควันหน่อยๆนะครับ ตามธรรมชาติจะต้องมีควันนิดๆ เวลาเร่งเครื่องอยู่กับที่นะครับ นะครับ ควันสวย ไม่มีขาว ดำปกตินะครับ แต่ดัง ให้ดูคัสซี อีกรอบหนึ่ง คัสซีสวย นะครับ เลขสวยชัดเจนนะครับ รับประกันครับ ตอนนี้รถเป็นชื่อบุคคล ผมโอนเป็นชื่อผมแล้ว สนใจก็มาดูรถได้นะครับ ที่ CK Auto อำเภอสูงเนิน โคราชนะครับ ร้านอยู่ติดถนนมิตรภาพ หาไม่ยากครับ รถสวยๆ ราคาไม่แพงครับ ขับขี่นะครับ พวงมาลัยแน่นนะครับ สัมผัสแรกรู้ได้เลยว่าช่วงล่างดีนะครับ เหมือนขับรถใหม่ นะครับ ช่วงล่างไม่มีดังนะครับแน่นแน่นเปี้ย คันกงคันเกียร์แน่นพวงมาลัยไม่มีหลวมนะครับ
หลังจากที่เราได้ฟังกันแล้วค่ะ
แอร์เย็น แอร์เย็นลมแรงนะครับ
11 อันดับนะคะ ตอนนี้ใกล้แล้วกับท็อป 10 อีก
โอ้ยผิด ขับรถยุโรปมากไป คลัตช์นิ่มนะครับ คลัตช์นิ่มๆเลยครับ เกียร์เข้าง่ายไม่มีหลุดไม่มีเบียด ขับไป ไม่มีหอนเครื่องทงเฟืองท้ายดี โค้งเยอะหน่อย ขับดีมากครับ เอางี้เลยขับดีมากเลยแหละ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ซื้อไปใช้งานต่อได้เลยครับ พร้อมทุกอย่าง เล่มชุดโอน ภาษีไม่ขาดนะครับ Hilux Vigo 2.5 J Extra Cab นะครับ สนใจก็มาดูรถได้นะครับ ที่ร้าน CK Auto อำเภอ สูงเนิน โคราชนะครับ ถึงร้านแล้วครับ นี่ร้านอยู่ตรงนี้เลยครับ หาไม่ยากครับ ติดถนนมิตรภาพเลยนะครับ นี่ CK Auto นะครับ ร้านหาไม่ยากเลยครับ